เอาลีฮะผมก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผมมีแจงนะฮะและวันนี้นะครับผมอยู่ในเกม Free Fire นั่นเองมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่ส่งท้ายของตัวละครโครโนหรือตัวโรนัลโดของเรานั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกิจกรรมกันเลยนะครับผมว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะ
สุ่มไอดีกล้ามทอง 49 บาทนะครับผมเราเปิดขายนะครับผมดูว่าผมจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราเปิดขายนะผมแล้วก็กดสุ่มไปเลยนะ นี่ โอเคได้แล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าเกมไปดูกันเลยโอเคได้ครับผมได้กล้ามทองมาจริงๆด้วยนะครับผมโอ้โหโคตรคุ้มนะท่านผู้ชมรอของเติมแล้วผมแล้วก็รีบสุ่มเลยนะครับผม เว็บลูกเกอร์โซนนะครับผมแล้วเติมเพชรเพียงใช้ UID นะครับผมมีไลฟ์ฟรีไฟขายเพียบงบน้อยลบร้อยก็มีนะครับผมเข้าลิงก์ใต้คลิปหรือค้นหาลูกเกอร์โซนได้เลยนะครับผมก็ฝากด้วยนะผมลูกเกอร์โซนนะ
ครับผมก็เข้าสู่หน้ากิจกรรมนะครับผมเป็น Lucky Royale นะครับผมรวมชุดบอลสุดฮิตนะครับผมมีชุดที่กลับมาครั้งสุดท้ายด้วยนั่นเองนะครับชุดที่กลับมาเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นชุดตัวนี้นะผมเป็นชุดของโครโนหรือเป็นชุดของโรนัลโดนะผมนี่เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะผมว่ามันเป็นของโรนัลโดประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมันจะมีเสื้อลายใหม่ด้วยนะผมก็จะเป็นเสื้อลายใหม่นะครับผมนี่คุ้นๆเนาะโลโก้นะครับผมแต่คงไม่ใช่หรอกนะก็จะมีเสื้อนักบอลเก่าด้วยนะครับผมแต่ว่าของพวกนี้เนี่ยมันจะไม่หายนะท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวผมนี้ตัวนี้นะครับผมตัวสีขาวแล้วก็ตัวแดงนะครับผมตัวแล้วก็ตัวฟ้านะครับผมแล้วก็มีท่าซู มีของพวกเช่า24ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็มีพวกโทเค็นนะ 4 3 1 2 7 8 6 6 อะไรก็ว่าไปนะครับผมก็มีเยอะแยะมากมายนะครับผมสำหรับโทเค็นเนาะสุ่มครั้งแรกนะครับผม6เพชรนะครับผม10ครั้งในครั้งแรกก็คือ60เพชรนั่นเองนะครับผมก็คือเราสุ่มเนี่ยเหมือนยังจะไม่มีหมายถึงว่าตรงหน้าตู้ตรงนี้จะไม่มีการันตีแต่เหมือนมีให้แลกนะครับผม นี่เป็นรูปของโรนัลโดเลยนั่นเองนะครับผมนี่เห็นปะCR7 319 โทเค็นนะครับผมแล้วก็ชุดใหม่2ตัวนะผมอันนี้299แล้วก็อันนี้319มันสวยตรงไหนวะ อ๋ออินโดนีเซีย เป็นเสื้อเป็นเสื้อแบบเสื้อบอลของอินโดนีเซียนะครับผมแล้วก็ เป็นเสื้อสีฟ้านะผมสีแดงส่วนใหญ่นี่คนนิยมใส่เสื้อตัวนี้กันนะผมเป็นเสื้อสีดำทองนะผมแล้วก็ทางด้านของตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นดำแดงเนาะคนนิยมมากเลยไอ้2ตัวเนี้ยก็เป็นเสื้อตัวสีเหลืองนะครับผมแล้วก็เสื้อสีแดงสีฟ้าสีอะไรก็ว่าไปเห็นปะมีเยอะแยะมากมายเลยนะผมให้เราเลขนี่เห็นปะตัวนี้ตัวสีขาวแดงก็เป็นแดงครับผมแดงแดงแดงเลื่อนแล้วก็เป็นสีเขาเรียกไงแดงขาว ก็นี่ค่อนข้างสวยเลยนะผมว่าผู้หญิงก็ใส่ได้นะครับผมแล้วก็เป็นเสื้อตัวสีเขียวเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่มีคนใครเขาใส่กางเกงกันนะครับผมเพราะกางเกงมันมีถุงเท้าด้วยนั่นเองสำหรับส่วนตัวเนี่ยผมก็คือถ้าจะแลกถ้าจะสุ่มเราแลกอะไรได้บ้างนะผมที่คุ้มๆเลยที่เป็นนิยมเขาเรียกว่านิยมในสายไฮไลท์นะครับผมก็จะมีนะครับผมนี่โครโน่เลยนะครับผมเซ็ตโครโน่ของตัวใหม่นี้นะครับผมแล้วตัวนี้นะครับผมนี่แล้วก็เป็นเสื้อม้าสีดำแดงตัวนี้ก็ได้นะผมว่าเสื้อตัวนี้ผมว่าก็สวยอยู่นะ ท่าซู ตัวนี้นะครับผมก็ไม่รู้มันแลกกี่โทเค็นแต่ผมคิดว่ามันน่าจะแพงอยู่พอสมควรนั่นเองโอเคเกี่ยวกับอันนี้นะครับผมอยู่ที่ประมาณ 7 วันนะครับผมก็คือนับตั้งแต่วันที่ผมลงคลิปเลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาลองสุ่ม1ครั้งนะครับผมสุ่มแบบนี้เลย ปุ่มดูได้เลย โอ้สีขาวแบบนี้โอ้ได้เป็นโทเค็น1อันนะครับผมโอเคนะครับผมก็ใครได้อะไรเท่าไหร่นะครับผมก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผมว่าหมดการันตีไปกี่เพชรนะครับผมโอเคสำหรับคลิปวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ผม MEJACK ไปแล้วครับอย่าลืมนะครับผมเว็บลูเกอร์โซนนะผมแล้วก็ดีซีช็อปนะโอเคไปแล้วครับ